สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ CardInto Channel กันอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้นะครับผม CardInto Channel นะครับเป็นศึกแห่งหุ่นยนต์ครับ ระหว่าง clan
Nova Grappler
Nova Grappler กับ Dimension Police นั่นเองนะครับผมฮะก่อนไปรับชมคลิปครับก็เหมือนเดิมครับผมอย่าลืมสนับสนุนร้านของแสงมีนด้วยนะครับ โอเคครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มชมกันเลยดีกว่า
เปลี่ยนสาม
สี่ห้าห้าใบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมเปลี่ยนสองครับผมจวด โอ้โหว้าว
อุ้ย
โอ้ย มา เอาคู่เอาขี้ดิ
โอ้
อ่า ได้คู่จัดไปเลย
จบ
เข้า turn ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ ride ครับ จั่วหนึ่งจากตัวเริ่มครับผม เออเฮือพลัง
ปล่อย
อ่ะ ให้ Vanguard ตีเลยครับ แปดพัน
ปล่อยปล่อย
ได้เช็คครับผม เกรดสองครับ ไม่เจอ trigger
สีเอาขึ้นมา ว่าดูหน่อย
โอเค Quick Shield ครับผม ระบบ Quick Shield ครับ หยิบ อ่า เข้าเลย ไม่เจอ trigger เมื่อกี้ เกรดสองนะ นี่ไปนี้ จบ turn เลย
เจอไทยเจ็ดตี
เจโนไซแจ็คสิบเก้า
สิบเก้า
อืม ปล่อยก่อนครับผม damage check ครับ ไม่เจอ trigger ครับ เกรดสอง เข้า turn ครับ stand and draw อืม ride ครับ เทคของตัวนี้ครับผม เมื่ออยู่ในช่อง Vanguard ใน turn เราครับบวกห้าพัน
ปล่อย
เดี๋ยวนะ สักครู่ปึ๊บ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 โอเค อ่ะ โจมตีเลยครับ หนึ่งหมื่นห้า ได้เช็คครับ เกรดสามครับ ไม่เจอ trigger
เกณฑ์หนึ่ง
จบ turn ครับผม
ไลท์ สัตว์เทวะเอเอเตอร์ดากอน
สัตว์เทวะ
กิฟทู ตัวหนึ่ง
เป็น Excel ทู นะจ๊ะ
เออตะกิวมันเมื่อลงสนาม
อือฮึ
ตัวหนึ่งใบ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ เป็นการโจมตีของไซแจ็ค การ์ดเลยครับ สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า เนาะ การ์ดด้วยคิดคอน
ไม่ฮิตลุก ไอ้นี้เมื่อลงสนามถ้ามีหงายหน้าอยู่หนึ่งใบ ชาร์จ เคาน์เตอร์ชาร์จ เทคเอโนไทแจ็ค
อือฮึ
เลสสองตัว มันกดได้นั่งเทคเนี้ย
อ่าอ่าโอเค
ลุกแล้วก็ไอ้นี้ ตัวบาสหนึ่ง ลุก ถ้าลุกสองตัวหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่ง
อือฮึ
ยี่ยี่สิบสี่
อ่าแจ็คยี่สิบสี่อ่ะการ์ดได้ที่ที่คอนก่อน
สิบสองเคาน์เตอร์บาสหนึ่ง ลุก
อืม ไม่ป้องกันเลย
ทวินไดเฟิร์สขั้นดอทิกเกอร์
โอเค damage check ครับ ไม่เจอ trigger เกียร์สอง
ยี่สิบสี่
ไม่ป้องกันครับ damage check ครับ draw trigger จ้ะ ส่งพลังให้ Vanguard และจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เก้าแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดยี่สิบห้าเฮ้ยมาดิสิบเจ็ด ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม การ์ดด้วย Quick Shield อ่ะ Quick Shield ใช้เสร็จละวางนี่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเลยงั้นเหรอ อืม โอเค damage check ครับผม Heal Trigger พลัง van และฟื้นฟูหนึ่ง damage ฟื้นฟูเป็นเกรดสองครับ
จบเทิร์น
เข้า turn ครับผม Stand and Draw Ride ไดไลเนอร์ อ่า Pro เอ้ย Protect ว่า Force วันครับผม อ่ะ เทคของตัว Vanguard Counter Blast and Soul Blast เปิดการ์ดเจ็ดใบ หยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าหยิบเกรดสามได้บวกสองหมื่นได้บวกขีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด หยิบเกรดสามครับผม บวกสองหมื่น บวกอีกหนึ่งคลิก สลับกองการ์ดคุณ คอไดซอรัสครับ แล้วก็ คอไว้นี้ฮะ บูสนะ อ่ะ แล้วก็ call Twin Order อีกหนึ่งตัวใน turn อันนี้เรียกติดช่อง Vanguard สามหมื่น
มันเกินแล้ว
เกินแล้ว โอเค อันนี้บวก force อันนี้บวกไปอีกสองหมื่น
บูทหลังมันก็เกินแล้ว
โอเค อ่ะ นี่ boost ครับ text ของ Twin Order ครับผมบวกอีกหนึ่งหมื่นครับ เพราะมี force อยู่อีกหนึ่งใบ อ่ะ ตอนนี้โจมตีอยู่ที่สอง เอ๊ะสองหมื่นหนึ่งพันใช่แล้วสองหมื่นหนึ่งพัน จบการต่อสู้ครับผมของ unit นี้ counter blast ครับ ยัด soul ครับผม van บวก อีกหนึ่งหมื่นครับผม แล้วก็ Vanguard ได้รับ drive บวกอีกหนึ่ง อ่ะ ผมให้ van ตีเลย
พีจี
ตอนนี้จะอยู่ที่สาม drive ถูกไหมโอเค triple drive ครับผม first check ครับ เกรดสามครับ second check critical trigger ครับ คิพลังพาว rear guard ข้างนี้ third check ครับ double คิครับผมสองคิบวกไปอีกสองนี่เลย อ่ะ ตีเลยครับผม
สามสิบแปด
สามสิบแปด สามคริ
สามสาม
ขออีกหมื่นโอเค จบ turn
มาเทิร์นจั่ว มา อันนี้ไม่ลุก
โอเค
แวนตีเคาน์เตอร์บาร์แวน ลุกแจ๊ะแล้วก็ไอ้นี้ทิ้งมือหนึ่งใบ
อือฮึ
ขอสองใบ
ขอมือสองใบ ทั้ง turn ไหมหรือว่า
ไม่ไม่ให้แวนตี
อืม กี่คิตอนนี้
คิดเดียว
คิเดียว พาวเท่าไหร่
ยี่สิบพอดี
ยี่สิบพอดี อันนี้บวกหมื่นก่อน แล้วก็
หมื่นห้า
อ่ะ
สามหมื่น
ปึ๊บ สามหมื่น สี่หมื่นสามพัน
มิด
โอเค
สิบเจ็ดข้าง
อืม ปล่อยครับ
สิบเจ็ด ยี่สิบ หกเพราะมันบวกสามพันตามนี้
ยี่สิบแปดครับ
สิบเก้า
ปล่อยครับ damage check ครับ critical ครับ
เอ้ย ยี่สิบสี่ผู้ผิด
อ่า ไม่เป็นไร ปล่อยละ
จบ
โอเค เข้า turn draw ครับ ใช้ text ของไดไลเนอร์ครับผม Counter Blast ครับ Soul Blast ครับผม เปิด top หนึ่ง เจ็ดไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ด หยิบไดไลเนอร์ครับผม บวกสองหมื่นบวกคริ โอ้โทษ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  คอไดซอรัสครับ แล้วก็ call ตัวนี้ โอเค อันนี้ยืนเป็นทั้งหมด สองหมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน โอเค อ่ะ Twin Order Boost ครับ อันนี้ตี และตอนนี้ก็บวกไปอีก หนึ่งหมื่น จากเทคของ Twin Order
ปล่อย รอพลังแวนกดสกิลดิ
อืม ผมขอเริ่มไม่กด อ่ะ อันนี้ ตีเลย
ห้าหมื่นสาม
ใช่แล้ว
พีจี
โอเค อ่า Twin Drive
ติดเออ
Twin Twin ไม่ได้ อันนี้ Twin Drive ครับ First Check ครับ ไม่เจอ trigger เกรดสามครับ Second Check ครับ ไม่เจอ trigger ครับ เกรดหนึ่งอ่า เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี แล้วไม่ได้ทำการ ride ไม่ใช่เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี อันนี้ ride ครับ Protect ไอ้ Protect และ Force ให้ข้างนี้แล้วกัน ลงมาครับ Vanguard แถวหน้าสามตัวบวกหมื่น แล้วก็ตัวเองบวกอีกหมื่นจากการ ride ในสภาพ stand โอเคมา อา van ตีเลย
สี่หมื่นสาม
ใช่แล้วครับผม สี่หมื่นสามพัน
ปล่อย
Twin Drive ครับ เนาะมันไม่ลดได้เนาะ
ไม่ลดไม่ลด
Twin Drive ครับ First check ครับ คี van พลังข้างครับผม
อืม
บวกไปเลย สองหมื่น Second check ครับ ไม่เจอ trigger ครับ เกรดหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
โอเค
เอ้ยฮิวหาย
โอเคครับ เกมที่สองกันครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
อะไรวะเนี่ย
ห้าใบ เปลี่ยนสองใบ
มึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย
สลีปไม่ถูกใจเปล่า เอาอะไรดิ
โอ้
คู่เนาะ อ่ะ ได้คู่เริ่มก่อนเลย ผมขอควิกชิลไปละ โอเคครับ
จบ
เข้า turn จั่วครับผม ride ครับ จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ระบบควิกชิลนี่นะ
ปล่อย
ตีเลยครับ แปดพัน ได้เช็คครับผม ไม่เจอ trigger ครับ เกรดหนึ่ง
อืมรอมือมันได้ สิบสี่
สิบสี่ปล่อยครับ
ใช่ปะวะ เออถูกแล้ว
Damage check Critical Trigger โอเค เข้า turn ครับผม Stand and draw ไล่เป็นไดดากอน อ่ะ
ปล่อย
ตีไปเลยหนึ่งหมื่น ได้เช็คครับผม Critical Trigger ครับ คีแวนพลังแวน
รอพลังแวน ฟอนต์
จบ turn ครับผม
ก็เทิร์นจั่ว กูต้องมีเลยนี่ เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่จั่วแต่นี้ที
อ่ะฮะ
สกิลแวน จั่วอีกรอบ
อือฮึ
อืม สิบสาม
ไม่ฮิตลุกไหม
อืม
ปล่อยอะไรอย่างนั้น damage check ครับ ไม่อ้า
แหมแม่ง
แหงแล้ว
สองตี เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
ยี่สิบห้าเลย
ลุก
อือฮึ
อือหือ
หน้าซ้ำอย่างนั้นเหรอ
เบื่อชิบหาย สิบสาม
ไม่ฮิตลุก
ไม่
ไม่ใช่ไหม แต่ว่าควิกชิลไปก่อน ควิกชิลใช้เสร็จแล้วไงครับ
สิบสองตัวบาสหนึ่ง ลุก
อืม damage check อ๋อเกรดไดยูชะ
หัวหมื่นห้า ยี่สิบเจ็ด
โอ้ย หนัก หนักมาก ต้องปล่อย damage check ครับ โอ้โห เกรดสามสามใบ อะไรกันเนี่ย
สิบสาม
สิบสาม อ่ะกะเลยห้าพัน
จบ
เข้า turn ครับผม stand and draw ไล่ครับ Force one ไดไลเนอร์ เทคครับผม Counter Blast ครับ and the Soul Blast เปิดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อืมสองสามสี่ห้าหกเจ็ด งานเข้า หยิบเป็น Twin Order ขึ้นมือฮะ ไม่ได้บวกเนาะ อืม ถ้าแบบนั้นเหรอ อันนี้ยืนอยู่สอง สองหมื่นสาม อ่ะ โอเคได้ call ครับไดซอรัสครับ Twin Order ครับผม แล้วก็ไดดากอน เทคของไดดากอนครับทำงานครับผม soul blast การ์ดหนึ่งใบครับ Vanguard บวกหมื่น
ห้าพันเนี่ย
เอ้ย เออ บวกห้าพันแล้ว อ๋อ เท่ากันนี้ โอเค บวกห้าพันอ่า ตอนนี้ยืนเป็นสองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปด สามหมื่นแปด โอเคได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ call ตัวนี้เลย อันนี้โจมตีครับผม สองหมื่นหนึ่งพัน เทคครับผม เอ่อ van บวกอีกหนึ่งหมื่น ตาม force อ่ะ เทคของไดซอรัสครับ counter blast ครับ ยัด soul ครับผม ได้เนาะ มันโอเค
อืม มันเกินแล้ว
โอเค เกินแล้ว เพราะฉะนั้นได้บวกได้เพิ่มอีกหนึ่งครับผม อ่า เอาค่านี้ตีก่อน ตีครับผม หนึ่งหมื่นแปดพัน
ไม่บวกหมื่น
เอาบวกหมื่นด้วย โอเค เป็นสองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปด
ใช่แล้ว สองหมื่นแปดพัน
อืมดอพลังมา
เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หมื่นแปดครับผม ถ้าฮิตเข้าสู่ อ่า สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นสองห้าหมื่นสองหกหมื่นสอง
สามได้ อ่า สองได้
อืม
สองได้นะ triple ได้ครับผม อ่ะ อ่ะ ยังไง ยังไง ยังไง
ห้าหมื่นแปดหกหมื่นสองหกหมื่นสองเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสอง อันนี้สี่หมื่นแปด สามได้ โอ้โห
อืม
triple ได้ครับผม first check ครับ ไม่เจอ trigger แล้ว second check ครับ เกรดสามครับผม second กิติกร อ้า ไม่นะ จบ turn
แอนแอนดอกโอ้โหตีผมเลยสิบสาม
ไม่ฮิตลุกไหม
ไม่
ไม่ intercept ไปเลย
ยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบแปดครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ ยี่สิบแปด มันเข้าอยู่นี่เนาะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ฮะ
นั่นยี่แปดนี่ยี่สิบหนึ่งได้เนี่ย
เออ ใช่ ก็หนึ่งได้ไง มันเข้าหนึ่งได้ไง ไม่เอ้ย อืม อันนี้ อ่ะ ขอกลับไปอย่างเงี้ย สามหมื่นสี่หมื่นสามพัน
มันค่าหน้าอีกสัตว์เอ้ยสิบสาม
โอ้โห damage check ครับ critical trigger ครับผม พาแวนเลย
ยี่สิบเจ็ด สามสิบ
สามสิบ
ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ด สามสิบสามสิบห้า ข้ามมาสามห้า
อืม อ่าอันนี้ยืนอยู่ยี่สิบสามอ่า
เกียร์สามชิมือ
ใช่แล้ว อืม ยอม เออ
สามสิบห้า
ไม่นะ
จบ
หมดมือแล้ว เข้า turn ครับผม stand draw เทคของ van ครับ counter blast ครับ soul blast ครับ เปิดการ์ดเจ็ดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้นี่เกรดไดยูชะบวกสองหมื่นบวกขีครับผมจากนั้น call ครับ critical trigger soul blast ครับ เทคของตัวนี้ครับ van บวกอีกห้าพันโอเค
ยังไม่ถึงเนี่ย
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ไหมมันต้องเป็นสี่หมื่นห้านี่
อย่างนั้นเหรออ่าใช่แล้วสี่หมื่นห้าพัน
ยังไม่ถึงต้องได้ที่
ยี่ ยี่สามอ่ายี่สามเออใช่สี่สาม
สี่สิบสามสี่สิบแปดเออถึงแล้ว
สี่แปดเออ ถึงแล้วนี่สี่แปดสองคีย์อยู่ตอนนี้ อ่ะ อันนี้ boost ครับผม อ่า บวกไปอีกหนึ่ง ถูกไหมวะ เออ ถูกแล้ว
อืมถูกแล้ว
อ่ะ ตัวนี้ตีทั้งหมดสิบสาม
สิบสาม สิบเจ็ด
van ตีเลย
สี่สิบแปด
ไม่ อ่า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบแปด
ไม่พอปล่อย
triple drive เอ้ย twin drive first check second check ไม่เจอ trigger ครับ
ฟอนจบอืมหิว
โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปไฟในวันนี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รอบหน้าเป็นคลิปอะไรไว้ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ